เปิดซองนับทีแทบอึ้ง ถือเต็มมือหนาเป็นปึกๆ เผยจำนวนเงินนิด อรพรรณ แจกเงินวันเกิดให้น้องสายฟ้าและพายุ สมแล้วที่เป็นบอสใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสามที่สวยมากๆ สำหรับชมพู่อารยา และไม่เพียงเฉพาะคุณแม่ เพราะทางด้านสามีน็อตวิศรุตก็ดูเหมือนว่าจะหล่อมากขึ้นทุกวันเลยทีเดียว ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดของสายฟ้าพายุ งานนี้ทางด้านบอสนิด อรพรรณ บอสใหญ่แห่งโพลิพัทได้มอบของขวัญวันเกิดให้กับสายฟ้าพายุ ในฐานะเด็กฝึกงาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านสายฟ้าและพายุแฮปปี้สุดๆ เดินไปเต้นไป โดยบอสนิดได้นำเงินมาแจกสายฟ้าและพายุ พร้อมแถมให้กับน้องสาวคนเล็ก น้องแอบิเกลอีกด้วย ทันทีที่ได้ซอง น้องพายุได้รีบเปิดเงินออกมานับอย่างไว เมื่อโดนถามว่ากี่ใบ ทางด้านพายุก็บอกว่า 10 ใบ แฮปปี้ทั้งคนให้และคนรับเลย โดยก่อนหน้านี้เรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยทีเดียว สำหรับลูกๆทั้ง3คนของชมพู่อารยา น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล ที่มักจะตามคุณแม่ไปถ่ายรายการสามแซ่บอยู่ตลอด จนกลายเป็นเด็กฝึกงาน ช่วยพี่ๆทีมงานในสตูไปแล้ว โดยเมื่อวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา ในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ ก็ได้ออกมาเผยคลิปที่น้องๆได้บัตรพนักงาน การเป็นเด็กฝึกงานของโพลิพัทตามรอยพี่ปีใหม่ ลูกสาวของแอปทักษอรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแคปชั่นว่าฝึกงานอย่างหนักจนมีวันนี้ ได้เดบิวต์รับบัตรพนักงานแล้วนะฮะ